อ่าทีนี้ได้แบบเก่าที่เมื่อกี้ได้บอกเอาไว้ ใช่ไหมครับที่โชว์ไว้เนี่ยอันนี้เนี่ยเราใช้ในคอร์ดเซตของ G E minor C D นะครับ ใช้เป็นคอร์ดของเซตนี้นะอ่าซึ่งมันก็จะเล่นได้ทีนี้ pattern ในการเบสเกี่ยวตบเนี่ยก็เรามาลองดีๆนะครับเบสก็ดูในแต่ละคอร์ดก่อนนะเบสของ G ก็อยู่ที่ สายที่หกนะครับ E minor สายที่หกนะครับ C สายที่ห้า D สายที่สี่ อ่าทีนี้นะครับเรารู้เบสของมันละอ่า pattern ของมันนะครับจะเป็นเบสอ่าเบสดี เบสดีตบ อ่า เบสดีตบเกี่ยวดีตบเบสดีตบเกี่ยวดีตบอ่าเบสดีตบแต่ทีนี้ดีดนะครับ มันไม่ได้ลงไปถึงสายที่หนึ่งนะมันอยู่ที่ประมาณสายที่สองตรงนี้นะครับ อ่ามันจะได้โน้ตตัวนี้ตัวนี้พอดีเลยนะครับ แล้วจับ G เนี่ยจับตัวเดียวก็ได้นะครับนิ้วเดียวก็ได้นะแล้วเราก็เอานิ้วชี้นะครับมาลองอีกเส้นหนึ่งนะ อ่านะครับพอเห็นภาพไหมอีกเซตหนึ่งก็คือจะเป็นนิ้วชี้นะครับมากดอยู่ที่สายที่สามนะครับในเฟสที่สองนะครับ อ่าเบสดีตบอ่าเซตนี้อย่างนี้ก่อนนะเบสดีตบแล้วพอเกี่ยวนะครับก็เป็นเกี่ยวคู่เบส เบสกับสายที่สามเนี่ยเกี่ยวดีตบ อ่านะครับช้าๆอีกทีนะเบสดีตบ เกี่ยวดีตบ เบสดีตบ เกี่ยวดีตบ อ่านะครับก็จะได้อย่างนี้เลย เบสดีตบ เกี่ยวดีตบ one and two and R one and two three and four one and two three and four นะครับทีนี้ E minor E minor ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ E minor มารอนิ้วชี้นะครับ standby ไว้ตรงนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะเบสดีตบ เกี่ยวดีตบ เบสดีตบ เกี่ยวดีตบนะครับเนี่ยไม่ต้องจับ E minor จับหรือไม่จับเหมือนกันนะ เหมือนกันนะแต่ว่านี่ไม่ต้องจับก็ได้นะเบสดีตบแล้วก็พอเกี่ยวครับคำว่าเกี่ยวนี่ก็คือเกี่ยวทั้งเบสแล้วก็ทั้งสายที่สามนี้นะครับ ดีตบ แล้วก็ดีดตอนดีดเนี่ยอย่างที่บอกว่าพยายามเล็งที่สายที่สองขึ้นมานะนี่ E minor นะ หรือจะจับแช่ไว้ก็ได้นะครับเสียงก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าของผมนี่จะปล่อยก่อน แล้วก็กด อ่านะครับถ้าแบ่งเป็นการนับก็ one and two three and four one and two three and four อ่าแล้วก็ต่อไปก็คอร์ด C นะครับก็เหมือนกันนะครับ C ก็จับตัวเบสตัวเดียวก็ได้นะครับอ่าเราจะค้างเราจะค้างไว้ที่นิ้วชี้ก็ได้นะ สูตรเดิมเลยครับเบสดีตบ เกี่ยวดีตบ เบสดีตบ เกี่ยวดีตบนะครับอ่าเนี่ย เจ้าตัวนี้เลยนะเลย แล้วก็สุดท้ายก็ดี ดีก็เหมือนกันนะครับ D ก็จับเป็น แทนที่จะจับเต็มๆใช่ไหมเราก็จับแค่สองนิ้วนี้ก็ได้เบสดีตบ อ่าก็ด้วยความที่มันมีโน้ตตัวนี้นะครับเป็นตัวนำแล้วก็เบสดีตบ อ่า อ่านะเปลี่ยนแค่ตัวเบสนะที่เหลือตัวนี้ยังจับอยู่เหมือนเดิมนะครับเบสดีตบ เกี่ยวดีตบนี่ทีนี้เกี่ยวก็จะมาเป็นคู่นี้ละสายที่สาม อ่านะครับอันนี้ลองไปดูเนาะจะทำรูปไว้เป็นแบบคู่ๆว่าใช้จับตัวนี้นะครับทีนี้มาลองดูเต็มๆนะอ่า โอเคยังไงไปลองฝึกกันดูนะครับก็ไอตัวเกี่ยวตบนี้ <laughs> อาจจะยากนิดนึงเนาะแต่ว่าในดีดทั่วไปเนี่ยก็จะน่าจะไม่ได้ยากมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูใน part ที่สองด้วยนะครับที่จะเล่นไปกับเพลงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากคลิปเอาไว้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ